กถาว่าด้วยเหตุเกิดขึ้น ข้อ 2 ดำเนินความว่า พระอาจารย์ผู้เมื่อจะสังวรรณนาอรรถแห่งพระสูตร กล่าวเหตุเกิดแห่งพระสูตร และการกำหนดวงเล็บพระสูตรก่อนแล้ว จึงสังวรรณนาอรรถวงเล็บแห่งพระสูตรนั้นในภายหลัง เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะกล่าวเหตุเกิดแห่งพระสูตรเป็นต้น แท้จริง พระสูตรทั้งหมด มีเหตุเกิดสี่อย่าง คือ เกิดเพราะอัธยาศัยของตนเองหนึ่ง เกิดเพราะอัธยาศัยของผู้อื่นหนึ่ง เกิดเพราะเกิดเรื่องขึ้นหนึ่ง เกิดเพราะอำนาจแห่งคำถามหนึ่ง ในเหตุเกิดสี่อย่างนั้น สูตรทั้งหลายมีทวยตานุปัสสนาสูตรเป็นต้น เกิดเพราะอัธยาศัยของตนเอง เมตตสูตรเป็นต้น เกิดเพราะอัธยาศัยของผู้อื่น อุรักขสูตรเป็นต้น เกิดเพราะเกิดเรื่องขึ้น วัมมิกสูตรเป็นต้น เกิดเพราะอำนาจคำถาม ในเหตุเกิดเหล่านั้น เหตุเกิดเพราะอำนาจคำถาม ท่านประสงค์ในมงคลสูตรนี้ แม้มงคลสูตรก็เกิดขึ้นเพราะอำนาจคำทูลถามแท้